ตรงหน้านี้นะคะก็เป็นเห็ดพิษนะคะ ชื่อว่า Lömsk flugsvamp ค่ะ เป็นเห็ดพิษร้ายแรงที่สุดนะคะ แล้วก็มีพิษถึงตายนะคะ ถ้าใครกินไปแล้วนะคะ แม้ว่าชิ้นเล็กๆ เท่าก้อนน้ำตาลก็สามารถตายได้นะคะ เพราะมันทำลายตับและไตค่ะ เห็นไหมมันมีถุงเท้า ที่เท้าข้างล่างที่ส่วนข้างล่างมันตรงนี้นะคะ เป็นถุงเท้า แล้วก็เห็นไหมว่า เห็ดพิษที่ร้ายแรงที่สุดก็จริง แต่ว่าทากมันก็กินนะคะ เพราะว่าทากมันไม่มีระบบทางเดินอาหารเหมือนเรานะคะ แล้วก็เขาสามารถทนกับพิษต่างๆได้นะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าเจอเห็ดที่มีทากกัดกินหรือแมลงกัดกินก็ไม่สามารถสรุปได้นะคะว่ากินได้นะคะ ก็ให้ระวังตัวนี้ไว้นะคะสำหรับคนเก็บเห็ดการที่ได้ศึกษานะคะ และทำความรู้จักเห็ดพิษไว้นั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุดค่ะ เพราะว่านั่นเป็นหลักประกันให้กับชีวิตตัวเองนะคะ หลักประกันความปลอดภัยให้กับชีวิตตัวเองค่ะ นี่ก็เป็นเห็ดพิษ Lömsk flugsvamp เมื่อกี้นี้นะคะ ที่โตมาอีกนะคะ ก็เห็นว่าแมลงกัดกินเหมือนกันนะคะ เห็นไหม เห็นตัวทากไหมคะ ข้างๆ สีน้ำตาลน้ำตาลนั่น ก็ยังไงก็คนเก็บเห็ดมือใหม่ต้องทำการศึกษาให้ดีๆนะคะ เพราะว่าถ้าพลาดก็ถึงชีวิตนะคะ แล้วก็เห็ดที่กินได้เมืองไทยก็ไม่สามารถกินที่นี่ได้นะคะ เราวิธีการทดสอบ อย่างเช่นการต้มกับข้าวเหนียว หรือว่าแมลงทากกัดกินก็ไม่ได้ผลเสมอไปนะคะสำหรับเห็ดที่นี่นะคะ และผู้เชี่ยวชาญก็ไม่ให้การยอมรับเกี่ยวกับวิธีทดสอบนี้ด้วยค่ะ เห็นไหมอันนี้ที่ขามีแมลงเกาะอยู่ด้วยนะคะ ค่ะเดี๋ยวก็จะพามาดูลักษณะของเห็ดชนิดนี้กันนะคะ Lömsk flugsvamp ค่ะ ก็เห็ดชนิดนะคะ หมวกเห็ดมันก็จะขนาด 5-12 เซนติเมตรค่ะ ลักษณะหมวกของมันก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ สีมันก็จะต่างไปนะคะ ตั้งแต่สีขาวนะคะ บางอันก็จะมีสีขาวซีดนะคะ บางอันก็จะมีออกสีเขียวๆอย่างที่เห็นในวิดีโอนี้นะคะ แล้วก็บางทีก็จะอาจจะมี สีเทาและสีน้ำตาล หรือแบบว่ามีโทนสีครีมแล้วก็สีขาวอะไรประมาณนี้ด้วยประมาณนี้ด้วยค่ะด้วยนะคะ เขาบอกว่าเห็ดชนิดนี้มีความหลากหลายของสีเยอะมาก แล้วก็จะไปเหมือน สีของเห็ดชนิดอื่นที่กินได้นะคะ อันนี้ก็จะเห็นว่ามันมี ขาสีขาวนะคะ แล้วมีวงแหวนอยู่ที่คอเห็ดนะคะอยู่ที่ขาเห็ดแล้วก็ครีบมันจะเป็นสีขาวค่ะ เห็นไหมเอ่ย มันจะเป็นครีบๆใต้หมวกเห็ดนะคะ แล้วจะเป็นสีขาว ไอตัวที่ทางซ้ายนะคะ ที่โดนกัดไปจะเห็นครีบชัดเจนค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกดอกนึงนะคะ เขาบอกว่าเห็ดชนิดนี้นะคะ จะมีวงแหวนอยู่ที่ก้านอยู่ที่ขามันนะคะ แต่ก็ไม่เสมอไปนะคะ มันอาจจะร่วงหล่นลงไปได้นะคะ ถ้ามันแก่แล้วนะคะ อันนี้ก็เห็นไม่ชัดเจนนะคะว่ามันมี วงแหวน อันนี้เป็นลักษณะอีกสีหนึ่งนะคะ สีจอกเขียวๆแบบนี้นะคะ อันนี้มันอยู่กลางแดดค่ะ แล้วนอกจากนี้นะคะ ข้อมูลที่เราได้มาจากใบปลิวนะคะ โบชัวของศูนย์วิทยาของสวีเดนนะเขาบอกว่าเห็ดชนิดนี้นะคะ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า death cap เนี่ยค่ะ ก็มันจะพบได้ในป่าไม้ผลัดใบนะคะ ป่าผสม ก็คือมีต้นไม้ที่ผลัดใบนะคะ ต้นไม้ที่มีใบอะค่ะ แล้วก็มีต้นสน เจริญเติบโตปนอยู่ด้วยกันนะคะ แล้วก็มันชอบขึ้นแถวแถวต้นบีชต้นโอ๊กแล้วก็พวก เฮเซลนะคะ พวกต้นเฮเซล พวกเฮเซลนัทอะไรพวกนั้นนะคะ มันก็ตรงค่ะ ตรงที่เราอยู่ตรงนี้ก็เป็นป่าไม้ประเภทนั้นเหมือนกัน เดี๋ยวจะให้ดูแล้วกัน นี่นะคะ เป็นแบบนี้ อาจจะมืดหน่อยเพราะว่า อาจจะย้อนแสงนะคะ นี่ก็เป็นป่าบริเวณที่เรา พบเห็ดชนิดนี้นะคะ ก็เป็นผสมค่ะ มีตรงนี้เป็นพวก ต้นโอ๊กต้นบีชอะไรพวกนั้น แล้วก็ ถัดไปไม่ไกลอีกหน่อยนึงก็จะมีต้นสนปนอยู่ด้วยค่ะ ก็เห็ดชนิดนี้นะคะ เป็นเห็ดที่มีพิษร้ายแรงที่สุดค่ะ ในตำราของสวีเดนบอกไว้อย่างนั้นนะคะ แล้วก็ใครที่มีความเชื่อว่าถ้ากินแมลงกินแล้วกินได้ก็ไม่ควรที่จะเชื่อแบบนั้นต่อไปนะคะ ควรที่จะเปลี่ยนความคิดความเชื่อใหม่ค่ะ เพราะอย่างที่เห็นนะคะ แต่ละดอกที่เราถ่ายวิดีโอไปก็มีทากมากัดกิน ดอกนี้ก็เหมือนกัน ดอกที่อ่อนๆอยู่นี่นะคะ ถ้าใครที่พลาดกินเข้าไปแล้วนะคะ จะเกิดอะไรขึ้นนะคะ เขาบอกว่าถ้ากินไปแม้เพียงว่าชิ้นเล็กๆนะคะ ชิ้นที่แบบว่าเทียบเท่าได้กับขนาดก้อนน้ำตาลที่เราใส่กาแฟนะคะ หรือขนาด น้ำหนักปริมาณ 11 มิลลิกรัมนะคะ พิษมันก็จะทำให้ถึงตายได้นะคะ เพราะว่าพิษพวกนี้ที่มันมีอยู่ในเห็ดชนิดนี้นะคะ มันจะไปทำลายตับค่ะ อาจจะทำให้เกิดอาการท้องเสีย ถ่ายเป็นน้ำ คลื่นไส้อาเจียน หลังจากบริโภคเห็ดเข้าไปแล้วหลายชั่วโมงนะคะ หรืออาจจะหลายวัน อาจจะทำให้เกิดความเสียหายอย่างร้ายแรงต่อตับนะคะ แล้วก็พิษก็อาจจะทำให้เป็นอันตรายถึงชีวิตได้ค่ะ ยังไงก็ศึกษาระวังไว้นะคะ เห็ดชนิดนี้อาจจะไปเห็นเหมือนกับเห็ดชนิดอื่นนะคะ อย่างเช่นพวกรูเซล่าหรือเครมลูนะคะ ในภาษาสวีเดนนะคะ อย่างเช่นคนที่เก็บเกรินเครมหลานะคะ พวกเครมหลาเห็ดน้ำหมัก เห็ดไข่สีเขียวๆอะค่ะ มันก็อาจจะไปขายได้ถ้า วงแหวนมันหายไปนะคะ หรืออาจจะไปคล้ายเห็ดชนิดอื่นที่มีสีจางลงก็ได้นะคะ ยังไงก็ควรจะศึกษาและระวังให้ดีนะคะ ย้ำให้ดูอีกรอบหนึ่งค่ะ มันก็จะมี หมวกสีเขียวนะคะ ข้างใต้เป็นครีบสีขาวค่ะ มีวงแหวนอยู่ที่ขานะคะ แล้วก็ถุงเท้าแล้วจะมีถุงเท้าอยู่ที่โคนมันนะคะ ถ้าสมมติว่ามันดอกอ่อนๆอะไรอย่างนี้มันจะเห็นนะคะ ตอนนี้เราไม่แน่ใจว่าจะเห็นหรือเปล่านะคะ อาจจะมีหลงเหลืออยู่นิดนึงนะคะ นี่นะคะ เป็นสีขาวๆตรงโคนมัน ตรงนี้ที่หุ้มอยู่ เป็นเปลือกๆขาวๆตรงนี้ เห็นไหม โอเค แล้วก็ขอฝากเห็ดตัวนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะคะสำหรับคนที่จะเก็บเห็ดนะคะ ควรศึกษาทำความรู้จักกับเห็ดพิษไว้ค่ะ ตัวนี้ Lömsk flugsvamp นะคะ ในชื่อภาษาสวีเดนนะคะ ส่วนชื่อภาษาอังกฤษ ชื่อทางวิทยาศาสตร์ เดี๋ยวเราจะแปะไว้ให้ชื่อภาษาอังกฤษก็ the death cap นะคะ เป็นเห็ดที่มีพิษมากที่สุด อันตรายมากที่สุดนะคะ แล้วก็ฆ่าชีวิตผู้คน ไปหลายคนแล้วค่ะ เพราะด้วยความไม่รู้นะคะ